นายมนู พุกประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนายเขตพงศ์ กุลนาสิริ รองนายกอบจ.สุโขทัย นายวรการ หานทองกูล รองปลัดอบจ.รักษาราชการแทน ปลัดอบจ.คณะผู้บริหารและบุคลากรสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ร่วมสนับสนุนและลงพื้นที่เพื่อมอบเวชภัณฑ์ยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรจำนวน 20,000 เม็ดให้กับที่ทำการปกครองอำเภอศรีสำโรง อำเภอศรีนคร อำเภอสวรรคโลก อำเภอศรีสัชนาลัย และอำเภอทุ่งเสลี่ยม รวมถึงอำเภอต่างๆในพื้นที่ เพื่อนำไปช่วยเหลือรักษาผู้ป่วยโควิด-19 ที่เพิ่งเริ่มมีอาการ ช่วยลดการพึ่งพายาแผนปัจจุบัน และสามารถบรรเทารักษาอาการได้ จะเป็นการช่วยลดและช่วยแบ่งเบาบรรเทาการต้องใช้ยาในการรักษาตามอาการเบื้องต้น และเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัย ซึ่งเริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาโดยแต่ละพื้นที่มีนายอำเภอแต่ละอำเภอและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย และในเขตพื้นที่สาธารณสุขอำเภอ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ร่วมรับมอบ และให้ข้อมูล รวมทั้งให้ความรู้ในการนำไปใช้อย่างถูกวิธี ตามการกำกับของตัวยา ทั้งนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย พร้อมสนับสนุนทุกหน่วยงานในการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและบรรเทาการระบาดโควิด-19 ทั้งการสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ เวชภัณฑ์ยาและมิใช่ยา รวมถึงการจัดซื้อวัคซีนป้องกันโควิด-19 เพื่อชาวสุโขทัย ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย
ปิดชั่วคราว
ได้จัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวน
ไปครับเผื่อว่าสถานการณ์ต่างๆจะเป็นยังไง
100,000 โดสเพื่อเปิดให้ลงทะเบียนจองวัคซีนออนไลน์
แต่ก็ภาวนาว่าน่าจะกลับมานะครับน่าจะกลับมาอีกแล้ว
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ส่วนผู้ที่กักตัวที่บ้าน
เพื่อเป็นวัคซีนทางเลือกให้แก่พี่น้องประชาชนชาวสุโขทัย
นะครับ ที่ยังต้องการ
ก็มีหน้าที่ส่วนหนึ่งที่จะช่วยกันดูแล
และช่วยให้การระบาดของโควิด -19 นั้นเบาบางลงได้
ตามกฎหมายในเรื่องของ